ทำไมเปลี่ยน character มาเป็นผู้ร้าย
เป็นนักแสดงอย่างพวกเราต้องเล่นได้ทุกบทบาทมึงไปจัดการมันสิวะฆ่ามันทิ้งซะไอ้เว้น
ไอ้เว้ย โอ้โหรู้สึกยังไงกับที่ได้เป็นพระเอกในเรื่องนี้หนังฝรั่งเนี่ยพระเอกแก่ๆก็มีเยอะนะแต่ว่าเล่นดีแต่ของเราเนี่ยนะแก่ด้วยขี้เหร่ด้วยก็ยังเล่นได้
บุรุษหนุ่มผู้นี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบหันมาทางขวา เขาแหงนมองขึ้นไปแล้วเขาเปล่งวาจาออกมาอย่างสุดเสียงหลุมกูอยู่ไหนวะ
คุณหลุยส์ ชวนชื่นนี่วันนี้เรื่องนี้รับบทบาทเป็นสาวประเภทสอง
ลูซี่
และที่สำคัญเป็นนางเอกด้วย
เหมือนเฮียทางบริษัทเขาไปคุยเอาตามกองขยะ
อรชรกับผมเนี่ยให้เขาเลือกใครที่จะเป็นนางเอกได้ทีนี้เราก็ไม่ได้นึกถึงพระเอกไงเล่นกับพระเอกแล้วหล่อบ้างแล้วได้เปลี่ยนแนว character มั่งแต่งไปแต่งมาเอ้าพี่เทพเป็นพระเอกเวรละกู
อ้าวแล้วเล่นกับกูเป็นเหี้ยอะไร ไอเวร
หน้าหล่อนี่ เอาน่ารักนี่ความเป็นน่ารัก
วัยรุ่นชิจูกุ
กูมองยังไงก็นกกระจอกทอด
สนับสนุนโดย True for You
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่โหนกะแฉอีกหนึ่งครั้งกับผมหนุ่มกรรเชียงเช่นเดิมครับวันนี้ก็เป็นล้อหนังดังยำหนังฮิตอีกหนึ่งครั้งกับเรื่องฝีนาคก่อนอื่นไปดูกันครับว่า teaser สนุกจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า เชิญดูได้เลยครับ
เฮ้ยไปตามมัน กูจะฆ่ามันนะ
อย่าอยู่เลย ไอ้เทพที่เสียสั่งให้ผมไปฆ่า มันตายแล้วครับ
ใช่ครับเสีย
ช่วยด้วย
ไม่เสียงอะไรอ่ะ
ไอเสียงไม่เท่าไหร่หรอกกินอะไรเน่าๆอ่ะตายแล้ว
อย่าไปตาย
ดูดิหน้าเละเลย
นี่หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าเอเลี่ยนอ่ะ
เอเลี่ยนไหนมึงบ้าปะเนี่ยมึงอะแบกพี่เข้าไป
ทำไมต้องเป็นกูด้วยล่ะ
ควายที่รับจ้างแบกข้าวสารแบกได้คนแค่นี้ทำไมจะแบกไม่ได้
ไปทางโน้น เบากับข้าวสารเลยวะ
น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกเบอร์หนึ่งเสียชูถ้ารู้ว่าผู้ใหญ่โย่งลงสมัครนะผมถอนตัวไปแล้วแต่ตอนนี้มารู้ที่หลัง
โอ้มันถอนไม่ทันเนาะ
ฝากเบอร์หนึ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
อันนี้ฝากเบอร์สองด้วยนะ
ช่วยกันเชียร์เบอร์สองเบอร์สองโอ้ยโย่งคนอย่างมึงไอ้ควาย
อีกอันนึง
เอามาอีกโหลนึงเลยเดี๋ยวไม่พอแจกปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยยาเสพติดถ้ามียาเสพติดปุ๊บให้ลูกน้องไปกว้านซื้อมา
เพื่ออะไรครับ
เพื่อจะได้ไปขายคนอื่นต่อ เอาไปทำลายทำลายกระหนกให้สวยงาม
เราจะแจกเครื่องมือตรวจปัสสาวะทุกบ้านถ้าเกิดเป็นสีม่วงเราก็พาไปบำบัดเฮ้ยตื่น
เลิกประชุม ยัง
ในปากคุณมีตัวอะไรคะ
ลิ้นไก่ครับ
ลิ้นไก่ทำไมมาอยู่ที่คุณล่ะคะ
เขาเรียกลิ้นไก่ครับลิ้นกูนี่แหละครับ
ค่ะ
ที่บ้านเลี้ยงนกก็แบบ
เลี้ยงไก่ค่ะ
เลี้ยงไก่ให้หยอดเหมือนหยอดน้ำไก่
ค่ะ นมัสการก็หลวงพี่จะบวชเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างคะ
สึกให้สึก
ยังไม่ได้บวชแล้วสึกแล้วเหรอคะ
ให้เขาจีวรมาตากก็เอามาห่มเล่นอย่างเงี้ยทุกทีไป
มีเจ้าวาดอยู่องค์เดียวเองเหรอคะ
ก็เคยมีพระมาขออาศัยจำวัดจะอยู่ที่นี่เลยนะมาอยู่ได้แค่วันเดียวก็ต้องไปแล้ว
ผีดุเหรอคะ
รำคาญไอ้นี่
รำคาญทำไม
กูไม่รู้เรื่อง
อ๋อบ้า
ไอ้ติ๊กกด รถสตาร์ทไม่ติดเหรอสตาร์ทไม่ติดก็ต้องชาร์จ
มึงหนีมาบวชคิดว่ามึงจะรอดเหรอวะ
พบกันแน่ครับวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้เวลา สิบแปดจุดสี่ศูนย์ นะครับอย่าไปไหนนะครับชมกันให้ได้เต็มที่เลยเรื่องนี้บอกเลยครับว่าสนุกอย่างแน่นอนนะครับนี่แค่ teaser บอกว่าโอ้โหคนที่ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสนุกมากเลยอยากดูเต็มๆเรื่องก่อนที่จะถึงวันที่เจ็ดนะครับมันจะมีเวลาอีกหลายวันเลยเรากะว่าจะทำยังไงให้ผู้ชมหายคิดถึงก็เลยมีการนำนักแสดงนำนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าสนุกแค่ไหนและเวลาแสดงแล้วเราต้องเหนื่อยขนาดไหนกับการหามุกต่างๆมาในเรื่องนี้ไม่เป็นการเสียเวลาครับพบกับนักแสดงนำในเรื่องฝีนาคของเราวันนี้ครับคุณสุเทพสีใสนะครับคุณนุ้ยเชิญยิ้มคุณหลุยส์ชวนชื่นนะครับและคุณดะพร้อมด้วยคุณคนนี้นะครับนี่
สายันครับ
คุณสายัน
สวัสดีครับ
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 เขาไม่มีชื่อเหรอ
ก็ก็เนี่ยชื่อสายันใช่ไหมชื่ออะไรฮะ
เฮ้ยไม่ใช่สายันสายันคุยรู้เรื่อง
คุณสายัณห์ บิ๊กโจ๊กนะครับวันนี้ก็มา
เขาเป็นสายันสายันไปแล้ว
เอาละใครครับเปิ้ลบางบัวทองอะไร
ไอ้ผี
ไม่ใช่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 คนละคน
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
อันนี้เป็นคุณสายัณห์ บิ๊กโจ๊กซึ่ง
เรื่องนี้
คุณจะแสดงไม่กี่ฉากคุณมามามาเรื่องอะไรมาทำไมฮะ
คุณพี่จะมา
โอเคครับเข้าใจแล้วครับตอนนี้เข้าใจแล้ว
เขาว่าไง
เขาบอกว่าเชิญเข้ามา
ทำไมคุณไม่หาคุยกับคนที่คุยรู้เรื่องก่อน
คุยรู้เรื่องมีเยอะแล้ว
เออถูก
เอามาไม่รู้เรื่องบ้างนะครับแม่ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับวันนี้ที่สละเวลามาพูดถึงเรื่องของหนังฝีนาคเรื่องนี้บอกตามตรงครับว่า
เดี๋ยวก่อนนะฮะสละเวลามาหมายถึงไม่ได้ตังค์อะไรใช่ไหมฮะ
คุณจะใช้
ผมไม่ได้มีเวลาที่จะมาเสียสละอะไรให้ใครง่ายๆ
ไม่ใช่คุณมีงานอะไรแล้วแต่คุณก็ cancel ไปเพื่อจะมาที่นี่ไงสละเวลา
ไปที่อื่นนะผมไม่กลัวเลยคำว่าสละเวลาเนี่ยนะแต่ทำมาที่นี่น่ากลัว
บอกเขาด้วยนะพวกเราไม่ใช่ตลกเอื้ออาทร
ได้ครับได้ครับ
ครับ
อยู่ที่ว่ามากหรือน้อยเท่านั้นเองนะครับแต่ได้
อ่าแต่แต่หนักไปทางน้อยพักหลัง
ไม่เป็นไรครับผมผมมาอยู่ที่นี่ด้วยใจครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เหรอ
ใจจริงๆเลยสำหรับ
งั้นคุณเอาน้ำใจไปเนาะ
อ่ะพี่มีหัวใจด้วยเหรอ
ไม่ไม่ยังไม่ตายครับคุณคุณคุณลูซี่
อ๋อ
เออ
โทษ
โอ้ยอีงามไส้
เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่บอกตรงว่าทุกอย่างจะพลิกหมดเลยนะครับ
ครับ
อ๋อ
พลิกเรื่องของ character แต่ละนักแสดงเลยทีเดียวว่าจะพลิกยังไงเดี๋ยวมาคุยกันท่านแรกขออนุญาตคุยกับคุณนุ้ยก่อนเลย
ครับ
คำถามง่ายๆครับคำถามแรกเลยครับว่า
ดีดีครับ
อ่าอยู่บริษัทนี้คุณเล่นหนังมากี่เรื่องแล้วครับ
โอ้โห ผมจะไปตอบได้ไงฮะเออคุณพิธีกร
อ้าว
โอ้โหผมอยู่กับออนป้าดี RightComedy มาเนี่ยโอ้โหตั้งแต่ยังหนุ่มๆโอ้โหตั้งแต่ตลกคาเฟ่มาตลกหนังแผ่นมาจนเนี่ยทำหนังฟรีทีวีเนี่ย
อืม แต่เอาง่ายๆเล่นหลายเรื่องก็จริงครับแต่ส่วนมากจะเป็นพระเอกแต่เรื่องนี้ทำไมเปลี่ยน
ครับ
character มาเป็นผู้ร้ายเพราะอะไรฮะ
โดยเฮียสมเดชเนี่ยฮะเขาบอกว่าพี่นุ้ยเล่นเป็นพระเอกมาเยอะแล้วแล้วตอนนี้อายุเริ่มมากขึ้นแล้วแล้วดูจากหน่วยก้านแล้วก็หุ่นของพี่นุ้ยเนี่ยมาเป็นเสียมาเป็นโกงมั่งก็แล้วกัน
ครับผม อ๋อเขาปรับลุคมาใหม่เลย
นะครับ ปรับลุคใหม่
ซึ่งเมื่อก่อนผอมชะลูดตูดปอดก็เป็นพระเอกไป
เอวบางร่างน้อย
ครับผมแล้วก็
หน้าเรียว
พอตอนนี้หุ่นเป็นอย่างนี้อวบๆหน่อยก็เลยให้เป็นผู้ร้ายไป
ครับก็ต้องเปลี่ยนบทบาท character เป็นนักแสดงอย่างพวกเราต้องเล่นได้ทุกบทบาทครับ
อืมก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าหากได้เป็นบทผู้ร้ายเนี่ยคุณจะได้เล่นเล่นได้เต็มที่เลยจะตบจะโพกผ้าอะไรต่างๆก็ได้เลยเมื่อก่อนเป็นพระเอกนี่บางทีจะเล่น
ใช่ ครับ เป็นพระเอกก็ตบได้ ตบได้หมด
แต่ตบได้ไม่เต็มที่เพราะว่ามันจะเสียลุคพระเอก
ตบหมดไม่สนลูกใครครับผม
ไม่ใช่ครับพูดถึงว่าการเล่นมุกมันจะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเป็นตัวผู้ร้าย
เอาพระเอกมันก็ต้องสำรวมนิดนึงบางอันครับผม
อ่าใช่ก็เลยกลายเป็น character ใหม่ที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าสนุกแค่ไหนมุกจะเยอะอย่างไรครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องนี้เลยฝีนาคของเรานะครับ
ใช่ฮะ ครับ นี่แหละฮะ
บทพระเอกกับบทผู้ร้ายนี่ชอบบทไหนจริงๆคุณนุ้ย
โอ้ยบทพระเอกนี่มันเล่นสบายทำหน้าหล่อๆไว้ก็เล่นได้แล้วแต่บทผู้ร้ายนี่มันต้อง action อะไรไปไปคุณลูซี่เขาง่วงป่ะเขาหาว
เขามาเช้าครับผม
เหมือนเขาแทงสนุก เมื่อกี้ใครใครเห็นภาพบ้าง
นี่นี่นี่
เอานี่เขา
ง่วงมาก
ง่วงง่วงแล้วเล่นคู่กันเลยนะ
ครับผม
เนี่ยจะใส่แว่นน่ะหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อันนี้เป็นเป็นสไตล์ของเขาสไตล์ของของของนาคนาคนาคก็ต้องใส่แว่นครับ
โอ้โหแล้วใส่แล้ว เหมือนเจ้าวาดมรณภาพ
เอ๊ะทำไม
ใครใคร
อ๋อยังยังอยู่
ใครใครเอ่ยอะไรเมื่อกี้นี้
ไม่ไม่มีอะไร
ยัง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 
ยังยังยังไม่ได้ถามก็แซวก็แซวก็แซวเล่น
นี่ โอ้โหโอ้โหทีมทีมมีลูกตายทีมอีกแล้วนะ
นะครับ
โหทำไมพี่พกโกรธใหญ่จัง
โกรธไหนอะ
เออนาฬิกา
นาฬิกาเอ
กา ตะโกกมันใส่กระดูกพ่อมึงเหรอ
อ
ไอ้งาม
คือจะชอบชอบบทผู้ร้าย
ชอบบทผู้ร้ายแบบมันมันเล่นได้เต็มที่เพราะเราเป็นคนเสียงดังเฮ้ยไอ้ดะไอ้ติ๊กมึงไปจัดการมันสิวะ
อ่า อืม อ๋อ
อย่าปล่อยให้มันลอยนวลอย่างนี้นะเข้าใจไหมมึงไปฆ่ามันทิ้งซะไอ้เว้น
อ๋อ
มันมันเล่นได้เต็มที่
มึงมึงไอ้เว้ย
กว่านะ
ยังไม่ต้องเออ โอ้โห
นะ
ปิดหน้าไปเลย
รอคิวรอคิว
เอาออกแล้ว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 จะได้จะได้จำได้จะได้จำในหนังได้จะได้จำได้เป็นคุณไงฮะเอาออกเลยนะครับ
เออเอาออกเลยเอาออกเลย เออ ครับ ก็ประมาณนี้มันเล่นได้พลังได้เต็มที่
สนุกเลย
ไม่ต้องมากักอะไร
นี่แหละครับที่บอกว่าเรื่องนี้นะครับ
อย่างเมื่อกี้นี่เสียงแบบผู้ร้าย
ใช่
ครับ
และถ้าเกิดคุณรับบทพระเอกหลายๆเรื่องที่ผ่านมาจะเสียงแบบไหน
แกจะไปฆ่าฉันทำไม
โอ้โห
ฉันว่าทำอะไรให้แก
เสียงพระเอกฮะ
ฉันก็อยู่ของฉันดีๆเฮ้ยไม่ฆ่ามึงได้ยังไง
เสียงผู้ร้าย
บท
มึงมาขวางทางเดินของกู
บทพ่อเล่นได้ไหม
คำถามคุณตรงๆเลยคุณว่าสนุกมากน้อยแค่ไหนในเรื่องนี้ที่คุณเล่นเป็นบทนี้
เอาแบบคร่าวๆไม่ได้ไม่ได้ spoil หนังก่อนนะ
ครับผม
ผมสนุกมากเพราะว่ามีทั้งมือซ้ายมือขวาของผมเนี่ยตัวฮาทั้งนั้นเลย
ลูกน้อง
น้องดะผมตั้งชื่อให้เขาตอนนี้เลยนะ
นะอ๋อ น้อง
ฮาดะ
อ๋
ฮาดะฮาสเปสปะ
อ
ฮาไปทั่ว
เอาแค่ฮาดะก็พอ
ฮาดะนี่มิสเตอร์ฮาดะแล้วอีกคนหนึ่งคือติ๊กแก๊งข้าวปุ้น
อ๋อ อ๋อคุณติ๊ก
ซึ่งเล่นได้หลากหลายเพราะว่าผมเนี่ยอยู่ตรงกลางระหว่างกลางผมไม่กลัวเลยหันซ้ายก็ฮาหันขวาก็ขำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ก็เลยสนุกขึ้นเลย
มันมีความสุขมาก
แหมถ้าอยู่ฝั่งนี้นะใครเห็นฝั่งนี้ก็จะดูแบบโอ้สนุกมากมายหลากหลายมุกเลย
จริงๆอะที่นั่งตรงนี้ต้องต้องเป็นติ๊กนะแต่พอดีเขาไม่มานี่เอามานั่งให้เต็มเฉยๆ
ครับ ขออนุญาตคุณนุ้ยมาเป็นนี่คุณสุเทพสีใสบ้างนะครับ
ครับคุณหนุ่ม
รู้สึกยังไงกับที่ได้เป็นพระเอกในเรื่องนี้
โอ้ยผมรู้สึกดีและก็ดีใจที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับ RightComedy
ครับ
โดยบอสสมเด็จได้มันสมองเขาคิดบทคิดอะไรออกมาทุกเรื่องที่
อืม
True for You หนังไทยล้อหนังอะไรเนี่ย
ครับ
เรียกว่าเฮียสมเด็จ
เขาเขาเป็นคนคิดคนเดียว
เขาก็เป็นแม่ข่ายหานักแสดง
มาหานักแสดงด้วย
เขาต้องมองว่าบทนี้ใครจะเหมาะสมใครจะเหมาะสม
บอสสมเด็จ
ฮะ
เขาก็มองบทเนี้ยอ่าควรเป็นพี่สุเทพ
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้พอพี่เล่นเป็นพระเอกเรื่องนี้แล้วปุ๊บเนี่ยต่อไปในวันข้างหน้า
อืม
ครับ
พี่อาจจะไปเล่นที่เมืองนอกก็มีโอกาสได้มาเล่นเรื่องนี้แล้ว
โกอินเตอร์
โออินเตอร์
เอางั้นเลยเหรอ
หนังฝรั่งเนี่ยพระเอกแก่ๆก็มีเยอะนะแก่ๆแต่ว่าเล่นดี
โอ
อ่าเรารอแก่ๆเล่นดีก็มีเยอะ
้ เขาไม่ได้เกี่ยงอายุเขาเอาฝีมือ
ถูกต้องครับ
วัดกันที่ฝีมือ
อ่าแต่ของเราเนี่ยเห็นไหมแก่ด้วยขี้เหร่ด้วยก็ยังเล่นได้ถือว่ามีความสามารถ
พี่เล่นเมืองไทยเสร็จแล้วอีกสักพักพี่ก็ไปเล่นต่างประเทศไปอ่าไปไหนก็ได้คือพี่ได้ไปภพภูมิอีกอีกภพภูมิหนึ่งอ่ะ
ไปเวียดนาม ยังไม่ถึงขนาดตายไอ้นั้นตายแล้ว
ไอ้เขาเรียกอะไรนะ
ไปพบเจอไปพบเจอ
ไปพบ
เออ
เออไป
เจอกับเอฟซี
ไปพบเจออ๋อพบเจอ
เออ พี่เคยเล่นละครหรือหนังอ่ะเป็นพระเอกมาก่อนไหม
โอ้ยยังไม่เคยไม่เคย
ภาพยนตร์จอแก้วอ่า
ไม่เคยอ่าถ้าไม่เคยก็
คุณอยากต้องการคำนี้เพราะงั้น
ต้องการวันนี้จะรู้ว่าเฮ้ยคุณมาเล่นเรื่องนี้เพราะว่าความสามารถจริงๆมันพระเอกจริงๆ
เป็นพระเอก
จะทวงบุญคุณที่คุณเลือกผมเป็นพระเอกว่างั้น
ไม่ได้ทวงแต่บอกให้รู้ว่าความสามารถคุณมันสุดยอดเดี๋ยวต้องเล่นเรื่องนี้
โอ้ยเวร
ทีแรกเขาลงลงว่าเอ้ยเจ้าคุณลำไยมาบอกไม่ได้นะ
ก็หน้าเหมือนกันเลย
หน้าเหมือนกันด้วยแต่ความสามารถไม่เท่าเขาไงก็เลยเอาคุณเนี่ยเป็นพระเอกเลย
เออ
โอเคโอเค
นะครับ เอาง่ายๆเรื่องนี้ยากหรือง่ายในการเล่นเป็นพระเอก
เออถ้าเกิดก็เป็นนักแสดงแล้วทุกบทบาทมันไม่ใช่ไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องยาก
ผม จริงๆนะพระเอกมันต้องปั้นหน้าหน่อยเราอยากจะรู้ว่าเวลาทำหน้าหล่อทำยังไงพี่พี่ถอดแว่นแล้วทำหน้าหล่อให้หน่อย
อืม
ถอดแว่น
การเป็นพระเอกเมื่อ
ได้อ่ะ
การเป็นพระเอก
กี้ผมทำเสียงหล่อไปแล้ว
อ่า
เรื่อย
คุณปูเองดีกว่า
อ่ะลองดูลองดูครับมา
โอเค
เพราะว่าคุณมาผ่านเขาเดี๋ยวมันเชื่อมไม่ติด
ครับ
พาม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  บุรุษหนุ่มผู้นี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ
เฮ้ย
อยู่ๆเขามาเดินเด่นตงาณที่แห่งนี้ถ้าเปรียบเป็นไก่ก็เปรียบเก่งในช้างเชิงชนถ้าเป็นคนก็คือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เด็ดขาดคือเสียงกำปั้นเสียงปืนคือเสียงสวรรค์ประจำตระกูลของเขาเขามายืนณที่แห่งนี้ทำไมสถานที่แห่งนี้เคยเป็นป่าช้าอีกยี่สิบปีต่อมาเปลี่ยนเป็นเท็กซัสและแล้วเขาหันมองไปทางซ้ายแบบหน้าหล่อๆ
อย่าเพิ่ง
ตุ๊กแกอย่าเพิ่งอยู่ในป่าช้า
ยัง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 
เอฟเฟกต์เดี๋ยวไม่ใส่เอง
อะไรวะ
เออ
มีตุ๊กแก
เออ
เออ
มีตุ๊กแกเหรอ
สุดยอดเขาหันไปทางซ้าย
ทำไม
หันมาทางขวา มองไปข้างหน้า เขาเห็นแล้วป้ายเด่นสง่าณที่แห่งนี้เขาเจอแล้วเขาแหงนมองขึ้นไปแล้วเขาเปล่งวาจาออกมาอย่างสุดเสียงเฮ้ยหลุมกูอยู่ไหนวะ
เดี๋ยว
โอ้โห
ไม่มองลงพื้นละไปมองข้างบนทำไมล่ะ
ป้ายวัดไง
หลุมมันอยู่ข้างล่างป้ายวัด
มาดูวัดไงป้ายวัดแล้วก็จะ
อ๋อ ดูป้ายวัดอ๋อ
ถามเจ้าวาดหลุมกูอยู่ไหน
เห็นหลังคาโบสถ์หรือเจดีย์
ทำหน้าหล่อเป็นทำตอนไหนทำหน้าหล่อ
ก็นี่เมื่อกี้ก็ทำแล้วคุณไม่เห็นเหรอ
นี่ยังไม่หล่อคุณไม่เห็นหน้าหล่อเหรอฮะอ่าหน้าหล่อ
เอาหน้ารอหน้ารอนี่
เอ๊
จะจะเขาเรียกว่ายิ้มมุมปากนิดหน่อยนี่ฮะอันนี้หน้ารอเอาน่ารักเอาน่ารัก
หน้า หน้า
นี่ความเป็นน่ารัก ทีนี้
วัยรุ่นชิจูกุ
ไหนกูมองยังไงก็นกกระจอกทอด เอาหน้ารอปึ๊บ น่ารัก น่ากลัวเลยเฮ้ย น่าเอามาฮิตเฮ้ย ป๊อปไอซีนอแมนพูดพูด ประมาณนี้ครับ
หน้ากูเต็งอยู่อ่ะ
ไม่ต้องพูดพูดเดี๋ยวเขามาถาม
มึงเป็นอะไรมึงอ่ะ
โอ้ย ใจเย็นเดี๋ยวรอรอถามก่อนนะฮะใจเย็นฮะ
พวกเดียวกัน แป๊บหนึ่งพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
รอแป๊บนึงครับอ่า
อยู่ในช่วงที่ผมจะต้องตอบครับคุณคุณอยู่เฉยๆก่อนคุณคนบ้า
ใช่ใช่ อยู่ด้วยกัน เฮ้ยคุณกล้า
คนคนกล้าคนกล้าครับ
อ้าวมึงกล้ากูเหรอ
ใจเย็นพี่เปิ้ลใจเย็นใจเย็น
ทุกเขาผ่านตลอดเลยเขาเป็นเป็นเหี้ยของเขาอ่ะ
เออ เสื้อไม่ค่อยตึงเลย
เดี๋ยวอันนี้ถือว่าเขาทำได้หลากหลายเลยเก่งมาก
พี่เทพเล่นเหมาะมากตัวนี้
ครับผมเป็นบทที่เหมาะสำหรับพี่เทพเลยทีเดียวอันนี้ถึงนางเอกบ้างนะครับนางเอกก็
ครับ ไม่ไม่ไม่ที่บอกจะถามว่าชอบฉากไหนไม่ชอบอะไรไม่ถามแล้ว
ยังครับยังยังใจเย็นครับเย็นต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถาม คุณอย่าไปรู้ก่อนพิธีกรดิ
ต้องตาม
สลับไก่เปิ้ลดิมานั่งนี่ดิ
ตาม step ตาม step ครับ
ไม่ผมเตือนความจำ
มันกูจะหลับไม่เอา
ถ้าคุณ
คุณหนุ่ม
กูจะหลับไม่เอา
รอ step ตามผมเนี่ยคุณจะสบายเป็นพระเอก
ผมเชื่อผู้กำกับทุกอย่าง
แต่ถ้าคุณโดดไปโดดมาคุณพูดไม่รู้เรื่องคุณจะกลายเป็นคนแบบนั้นเลยนะฮะ
คุณครับถามเร็วๆฮะนางเอกจะหลับอยู่แล้ว
นี่ถึงนางเอกแล้วถึงนางเอกแล้วครับ
แทงสนุกถึง
นางเอกก็จะดูหนังจีนบ่อยฮะช่วงนี้จะกลายเป็นแม่นางหาวไปแล้วครับ
หนังจีนครับ
อ่ะตอนนี้คุณหลุยนะคุณหลุยฮะ
พี่หลุย
ค่ะ
คุณหลุยชวนชื่นนี่วันนี้เรื่องนี้รับบทบาทเป็นสาวประเภทสอง
ลูซี่
ใช่
และที่สำคัญเป็นนางเอกด้วย
อ่า
อือฮึ
อันนี้อยากจะรู้เพราะอะไรถึงเป็นคุณฮะในเรื่องนี้มันมีนางเอกสามคนฮะมีคุณอรชรคุณเท่แล้วก็พี่หลุย
อืม เหมือนเฮียทางบริษัทเขาไปคุยเอาตามกองขยะ
มันเป็นแค่
เจอปุ๊บก็แต่งตัวได้เลย
มันอยู่ใน character หรือเปล่าบางทีนางเอกต้องสกปรกต้องโสโครกต้องดู
ไม่รู้ต้องถามเขาฮะ
ต้องดูอย่างนั้นหรือเปล่าฮะถึงได้เป็นอย่างนี้
ก็จริงๆแล้วอ่ะที่เฮียสมเด็จติดต่อมาทีแรกอ่ะ
ครับ ครับ
สมเด็จนี่คือใคร
อ่าโปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ฮะ
ผู้จัดการกอู้ง
ใหญ่ผ จัดการกองแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์เป็นทุกอย่างอ่ะแกเป็นทุก
ดูทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาเป็นแผนกจุนจ้านในนี้แหละครับ
อย่าง อืมผู้ผู้บริหารแล้ว
นะครับ
เฮ้ยคุณคุณ
กัน ก็
ครับผม
ติดต่อไปให้เล่นเรื่องนี้ฝีนาคก็คุยผ่านไปประมาณสักเดือนสองเดือนแล้วก็บอกว่าให้มาเป็นนางเอก
ครับ โอ
เพราะว่าในเรื่องเป็นกระเทยแล้วดูแล้วอรชรกับผมเนี่ยให้เขาเลือกใครที่จะเป็นนางเอกได้ใช่ไหม
้ ก็ต้องต้องเลือกเออ
ทีนี้เราก็ไม่ได้นึกถึงพระเอกไงเออเราก็นึกว่าเอ้ยน่าจะเป็นพระเอกมีอยู่เรื่องหนึ่งเอาพระเอกที่เป็นดาราน้องอะไรนะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ เสือแผ่นน่ะท็อปจรน
อ่าท็อปท็อปจรน
อ่าน้องเขาหล่อไงเราก็เออเฮ้ยเล่นกับพระเอกแล้วหล่อบ้างแล้วได้เปลี่ยนแนว
เออ
character มั่งพอมาถึงกองถ่ายเอ๊ะไอ้น้องนั้นไปไหนแต่เห็นพี่เทพแล้วแหละ
อืม
อืม
เอ๊ะพี่เทพเขาคงเป็นตัวอะไรเป็นอันนั้นเออบอกก็บอกมีเป็นผีน่าจะมีพระมีอะไรเงี้ยนะแต่งไปแต่งมาเอ้าพี่เทพเป็นพระเอกเวร
เป็นลูกน้องใครสักคนเลย
เออ
ละกู
อ้าวแล้วเล่นกับกูเป็นเหี้ยอะไร
เออ
ไอ้เวร
แค่สงสัยแค่สงสัย
ไม่เราสงสัยก็แต่เรายังไม่รู้เนื้อเรื่องพอเล่นแล้วมันสนุกไงเออมันเข้ากันได้ไง
อ่า อ่า
ใช่
ใช่ครับ
เป็นไงกับพี่เทพนี่หาทุกฉาก
บอกเขาว่าแว่นออกได้ไหมเหมือน
นะครับ
อ่า
ไอ้ไข่ใส่แว่นยังไงก็ไม่รู้
เอาเอาหัวไม่สวย
เออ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 
ใช่
เธอก็ถวายน้ำแดงเขาหรอก
ออกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไข่จะมีอีกเรื่องนึงให้ออกนะออกนะผมจำได้
เออ อ๋องั้นก็ใส่ไว้ก่อนก็ได้ดูสวยดี
อ่าใช่
ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
ไม่ต้องพูด
ซอสอะไร
โอ้ยัง
เอาครับคุณคุณหลุยครับคุณหลุยครับ
ค่ะ
character เรื่องนี้ยากไหมครับ
มันไม่ยากหรอกนักแสดงเอาอย่างพวกเรามันถือว่าเรา
โอ้ยแต่ยากนะมุกมุกผู้หญิงมุกกระเทยเล่นยากนะส่วนมากคนจะ
ก็ไม่
เสียงเนี่ยนะ
ก็ไม่ยาก
อืมสำคัญ
สำคัญนะเพราะว่าพี่หลุยต้องไปปรับเสียงแบบ
ใช่
แต่
ถ้าต้องปรับเสียงให้เป็น
ผู้หญิง
นางเอกนิดนึง
เขาเป็นนักแสดงที่มีวัตถุดิบมีประสบการณ์อยู่ในสมอง
ค่ะเพราะว่า
วัตถุดิบก็ทำอาหารหรือเปล่า
เพราะว่าเล่นหนังมันเอางี้ว่าเพราะ
วัตถุดิบคือมุก
อือฮึ
มุกมุกเราคิดว่าเป็นวัตถุดิบที่เราประสบการณ์ที่เรา
ใช
อ๋อมีประ
่
อยู่เนี่ย
สบการณ์ให้มีประสบการณ์
แล้วก็โดยเฉพาะหนังเนี่ย
โดยเฉพาะผู้ผู้กำกับบอกมาคุณหลุยเนี่ยสามารถเติมได้มากบอก
อ่ะก็
หน้าเหตุหน้าเซตได้เลย
ช่วย
โอเค
ใช่
ได้เยอะ
โอเคช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะถือว่าประสบการณ์เยอะ
แล้วช่วยกันแล้วก็ คือง่ายๆค่ะครับเฉพาะปีนี้ก็เล่นหนังมาสิบเจ็ดเรื่องแล้ว
ไม่น่ามีเวลามาเล่นให้เขาเลยนะเนี่ย
เชี่ยวชาญ
ตั้งสิบเจ็ดเรื่อง
ไม่มีนะ
สิบเจ็ดเรื่อง
เรื่องละฉากสองฉาก เอางี้คุณหลุยครับถามตรงๆเลยว่าในเรื่องนี้คู่กับพี่เทพรู้สึกยังไง
จริงๆกับพี่เทพเราไม่เคยได้เล่นอะไรที่ร่วมกันแบบ
เราทำ
แบบนี้เลย
ตาตลอดยาวๆแบบนี้แล้วเป็นเล่น
ยาวๆ
อืมแล้วก็ในเรื่องนี้เล่นเป็นพระเอกนางเอกด้วยเออนะ
คู่กันตลอดทั้งเรื่อง อ่า
ต้องอยู่ด้วยกันคู่กันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่
หนัง
แหม
นะฮะหนัง
ตลกอ่ะ
ครับ
ดูแบบตลกตลกกันแล้วกัน
ตลกเราคือ
คือถ้าจะดูแบบสวยๆหล่อๆมาเยอะแล้ว
คือ อ่า
มาดูแบบนี้บ้าง
ใช
นะครับจะได้แบบ
่
แบบแบบแบบนี้มันเป็นอะไรแบบนี้มันเป็นอะไร
แตกต่างกันไป อ่ะครับ
มันก็เป็นอีกอีกแนว
ก็แบบแบบความสามารถสูงๆไง
มึงมึงหล่อตายนี่ไอ้หนุ่ม
หนึ่ง
ไม่ใช่เลยว่าในแบบรูปแบบของความสามารถ
โถอีหมวย หัวอีหมวย
อ่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของหนังเรื่องนี้นะครับอ่า
น่าถุยบวยไปเกี่ยวอะไรเรื่องนี้
ไอ้เวน เมียเขาเนี่ยไปพาไปกองเนี่ย ดูที่ไหนก็ไม่สวย
อ๋อ
อ่า
อือฮึ
พอยกกองเข้าวัดปุ๊บอีหมวยสวยทันทีเลย
โอ้โหสวยในวัด
เออ
ครับผม
เป็นคนใจบุญ
ผู้หญิงเฮียเนี่ยสวยบางที่
เพราะในว่าเป็นแต่แม่ชีแม่ชีจะไม่สวยหรอกผมสวยกว่า
อ่า เอาคุณจะไปเถียงกับเขาดีกว่าเอาตรงนี้
โอเค
ครับผมนี่
ดีกว่า อยู่ๆไปเรื่องอีหมวยแล้ว
คน เออเขาเรียกเขาชอบมาอำผมนะครับผมก็เลยแหมก็ไม่อยากใจนี่เขานะครับเพราะว่าเขาเก่งผมชอบความสามารถของเขา
เออ ครับ เออ
คุณดะนี่เพราะอะไรถึงมาเล่นเรื่องนี้เพราะอะไร
รอ
เพราะตังค์ครับผม
เพราะ
เพราะตังค์ไม่สำคัญนะฮะอยากจะมาเจอประสบการณ์กับพวกเราอาจารย์นะครับผม
โอ้โห ตัวนี้นี่เป็นไง
แล้วก็เสร็จแล้วก็โอ้โหขอบคุณมากครับ
ไอ้ตัวนี้จะล่อนได้ดีมาก
เอ้จริงๆแล้วเนี่ยคุณคุณคุณดะนี่เคยร่วมงานกับของออนป้าเขาไหมกับ RightComedy เขาไหม
เคยเห็นไอ้เจ็ดตลกหกแฉกอ่ะ
หกฉาก
หกฉากครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่สองครับเคยเล่นเรื่องแรกเกคิงครับผม
อ๋อแต่ยังไม่ได้ฉาย
ยังไม่ได้ฉายครับแต่ฝีนาคมาก่อน
เกคิงเกคิง
ครับอ๋ออ๋อเขา
แสดงว่าบอสเขาเก็บเกคิงไว้ดูเอง
ไม่ใช่ไหมครับเขาเขา
อืม รอเป็นล็อตๆไป
ไปรอเป็นว่าจะฉายเรื่องอะไรก่อนตามคิวตามคิว
รถไม่ใช่หนังไม่ใช่ม้าเป็นรถ
อ่ะ ถามเขาได้เลย
ครับเขาเลยบอกว่าเออที่วันนั้นเขาบอกว่าอยากจะเล่นคู่กับอาจารย์นุ้ย
โอ้
ใช่ครับผมเพราะว่าอย่างอาจารย์หลุยอาจารย์สุเทพเนี่ยเคยเจอที่ก่อนบ่าย
เขาบอกว่าเขาเป็นไอดอล
โอ้
แต่อาจารย์นุ้ยเนี่ยไม่ค่อยได้เจอครับแล้วก็เลยอยากมาเล่นหนังกับอาจารย์นุ้ย
ก็เลยบอกกับทางโปรดิวเซอร์เราว่าอยากจะขอสักหนึ่งเรื่อง
ใช่ครับผม
เรื่องเงินเรื่องทองไม่ต้องพูดถึง
ใช่ครับไม่ต้องพูดถึงครับผม
ขอให้มาเล่นคู่กับอาจารย์นุ้ยพอ
ครับ
ก็เลยได้มาเล่นเรื่องนี้
แล้ว หนังจบแล้วอะไรจบแล้วเขาพูดถึงเรื่องเงินยังอ่ะ
ก็ยังไม่พูดถึงครับผม
เพราะหนังปิดกล้องแล้วทำไมไม่ถอดวิกอ่ะ
บอกไม่เยอะ โอ้ย
ไม่ไรอ่ะ
ดึงสะเหาขาหักเลย
ไม่ เอ้าของจริงเหรอ
ของจริงครับ
โอ้เราก็ไม่รู้นั่นก่อน
อันนี้สำนักงานเล็กครับผม
เออสำนักงานเล็ก
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้
แล้วสำนักงานใหญ่อ่ะ
อ่ะอยู่นี่
โอเค
ครับผม
นึกว่าสำนักงานย่อยสำนักงานเล็ก
ไม่มีสาขาด้วยมีสำนักงานเลย
เขาเล่นได้หมดตลกมันพลิกแพลงได้หมดคุณตายคุณอย่าไปยึดติด
คุณเล่นกับคุณนุ้ยเนี่ย
ครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้สนุกครับผมก็ได้ประสบการณ์เยอะแต่ว่าเรื่องนี้นะครับอาจารย์นุ้ยเนี่ยเล่นเป็นคนใช้ผม
มันยังไงครับ
ทำไมเป็นคนใช้ยังไงฮะ
คนใช้ก็แสดงว่าคุณเป็นลูกน้องในเรื่องคุณเขาไม่ได้เป็นหัวหน้าเหรอฮะ
อ้าว
เออ
ก็ใช้ผมไปทวงหนี้ไปกระทืบคนเนี่ยไม่ใช้ผมเหรอ
อ๋อ
เออหรือว่าจะเป็นคนใช้ผม
อ่า
ผมเป็นเจ้านายเลยนะเป็นลูกพี่เลยนะ
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเนี่ยผมบอกแล้วฮาดะเนี่ยฮาดะ
คน อ่าใช่ก็เรียกคนคนรับใช้
เออในคนรับใช้ในคนใช้
อ่า
ครับผม
เป็นลูกพี่
อ่า
เป็นคนใช้ผม
ด่าเขาเก่งกับเข้ากับติ๊กด้วย
ใช่ครับผม
น่ารักสองคน
ก็ถือว่าเป็นลูกน้องอีกสองคนที่สร้างเสียงหัวเราะได้นะครับในรูปแบบของลูกน้องโง่ๆเซ่อๆอะไรประมาณนี้
อืม ก็ต้องมีบ้างในนั้นนะ
อ่าใช่ครับถึงบอกว่าเก่งนะครับมีความสามารถหลายด้านเลยแต่ละคนนะครับแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านครับคุณ
อ่ามาแล้วเชิญเลย
อ่าแล้วไอ้ฉากก็ไม่ถามนะครับ
ครับ อะไรครับ
ไอ้ที่ชอบไม่ชอบ
ยังไม่ถ
ยังยังใจเย็นครับอันนั้น
ยัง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 
าม
ใจเย็นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามครับผม
ค่อยๆเรียงไปคุณ
โอ
เดี๋ยว
อย่าให้เขาเห็นเนี่ยเขา
้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถามแต่ว่าจะถามทุกคนยกเว้นคุณคนเดียวนะไม่ถาม
รู้ นะ
เขาก็รอตอบอยู่
อ่ะต่อไปคุณเปิ้ล
อ่ะคุณสายันครับคุณ
สายัน
โอ้โหนี่
เปิ้ลครับ เรื่องนี้รับบทเป็นอะไรครับเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรครับ
เฮ้ยคุณ คุณหนุ่มคุณหนุ่มครับ คุณหนุ่มโทรศัพท์ครับ
ครับ
รับก่อนรับก่อน
ขอบคุณมากครับ
ใครโทรเข้ามา
ฮัลโหล
หวยแน่เลย
ฮัลโหลฮัลโหล
มวย
นี่ไม่ได้โทรมาเลยฮะ
ไม่บอกว่าเนี่ยโทรศัพท์
ผมเก็บผมเก็บแต่เขาเล่นมุกอะไรผมเองเดี๋ยวเขา
เออคุณอย่าไปวางดิตัวนั้นหาตลอด
เก็บเก็บครับผม
เห็นอะไรก็หาหมดแหละ
วางไม่ได้เลย
อ่าในคุณสายันครับเล่นเป็นตัวอะไรครับเรื่องนี้
ระวังระวังระระวังมือจะเลือดนะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบทมันจะบาด
ทำไมครับ เพราะมันคือ
มันคือบทคือสคริปต์เออ
บทบาท
โอ้โห
โอเคครับวางวางก่อนนะคุณครับคุณ
อะไร
คุณ
สายันสายัน
เล่นเป็นตัวอะไรครับเรื่องนี้เล่นเป็นอะไรฮะ
ทำไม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 ต้องใส่เสื้อแขนยาวอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยมึงพูดทำไมมึงพูดทำไมมึงพูดทำไม
เออ อะไรนักหนาวะ
แต่ก่อนโอ้ยควาย
อ๋อ I'm fine thank you
ฟังเขาบ้างค่ะ
อ่ะไฟไฟ thank you
เออ
โอ
โอ้
อ่ะคุณจะถามอะไรครับเชิญเฮ้ยอย่าเราอย่าอย่าไปนั่นนะ
เคครับ อ่ะ
ไม่ได้ครับ
คุยกันก่อนคุยกันก่อน
เรื่องนี้คุณสายันรับบทเป็นอะไรครับ
เอาละ
ใส่แว่นเนี่ยเกี่ยวกับอะไรใส่แว่นเนี่ย่เกี่ยวกับอะไร
เรื่องใหม่ โอ้ยสักแม ง
อ่ะเดี๋ยวงี้เอางี้เอางี้เอางี้
มึงฟังไอ้เผี
เอางี้เดี๋ยวมานั่งงี้ปุ๊บ
โอเค
อยู่เฉยปุ๊บจับไว้จับไว้ปุ๊บหยุดหยุดนุ้ยมึงถามมัน
ครับผม
มึงถามมันดิ
นี่เลยเหี้ยโอ้ไม่อ่าน
อ่ะถามมันเลยฮะ
ในเรื่อง
ฟัง
มาแล้วมาแล้ว
ในเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรครับ
ว่า
ไปเรื่อย
ไป จะมาหายใจไม่ออก
โอ้โห
นี่เขาบีบข้อมือไม่ได้บีบคออ่ะเชิญนะคุณต่าย
คุยไม่จบเลยโถเอ้ย
นี่ไงนี่ไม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 ่เดี๋ยวพี่ต่ายเขาถามเอง
นี่กำลังถามกำลังถาม
เอาเขารับบทเอาเขารับบทเป็นศิษย์วัดใช่ไหมลูกศิษย์วัด
เออ
ซื้อวัดไง
แล้วผมผ้าเหลืองทำไมเนี่ยเห็นมีผมผ้าเหลือง
อีกทีนึงนะเดี๋ยวถ้าพลาดอีกทีนะผมตีเลยนะไอ้นี่หมายาวนะผมหวดเดียวนี่ถึง
ครับ อ้าว
โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง
เลยนะ โดนพี่ป่ะ
ไอ้นุ้ย
โดนพี่โทษโทษโทษโอเค
วางเลย
วางเลยครับนุ้ยวางเลยเออ
วางเลยวางเลย
โทษทีโทษที
เรื่องนี้เป็นเด็กวัด
ซื้อใหม่ซื้อวัดซื้อวัดอยู่วัดใหม่
ชื่อใหม่ อ๋ออยู่วัดใหม่อยู่วัดใหม่ครับเรื่องนี้เป็นลูกศิษย์คุณประครับ
พี่ครับ
ถูกต้อง
ปลาครับ
ครับเป็นไร
เอ่อเรื่องผีไง
เป็นพระ
มันจะแดง
ในวัดเขาบอกคุณรับบทเป็นมัคคทายกใช่ไหมฮะมัคคทายก
ไม่เหมือน
รับบทบาทเป็น
เดินไปไปถือถือถือป้ายไว้
ถือป้ายประกาศว่าเนี่ยนะเขตอภัยทาน
ถือป้าย
มึงออกไป
มึงออกไปจากวัด
อ๋อ
อะไรมันมันพวกประท้วง
ห้ามมาหาปลา
มึงหาปลา
หรือเปล่าวะ
ทำตัวไม่ดีก็มึงออกไปประมาณนั้น
ใช่ ถูก
นี่เขาจะจำได้ไหมใครเป็นใครเนี่ยโอ้โหสวยมากโปสเตอร์ใหญ่นี่
อ๋อ เขาจำได้หมดนะคราวนี้เขาเขารู้รู้จักครับ
จริงเหรอ
คนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรครับคนนี้ชื่ออะไร
พี่นุ้ยไง
อ่า
นี่
อ๋อเขาจำนุ้ยได้เขาจำได้
อ่ะชี้ชี้ชี้ดิ
นั่งเขานั่งใกล้กันไง
อ่าแล้วคนนี้คนนี้ใครคนนี้ฮะ
ชี้นี่ดิ
หน้าเหมือนเหี้ยเลยเนี่ย
เหมือน
หน้าเหมือนคนนี้หน้าเหมือนคนนี้
หน้าเหมือนคนนี้ก็พี่หลุยไง
นางคนนี้
แล้วนี่นี่ใครนี่ใครเนี่ยคนนี้ใครคนนี้
หน้าน่ากลัวที่ผายว่ะ
ใครใครใครคนนี้ใครชี้ชี้
ไอ้ผี
ผี
สุเทพ
พี่เทพ
และเป็นผีแต่ว่าในที่นั่งอยู่คือใครคนไหนชี้
เทพสี
เฮ้ยพี่จะไปเล่นก่อน
อ๋อพี่เทพจำ
พี่เทพ
อ่า
พี่เทพได้ และไอ้เฮียเนี่ยใครเฮียเนี่ยใครเนี่ยคนนี้
มีใคร
เอามึงด่าทำไมอ่ะ
อ๋อคุณจำได้อะคนนี้
ดูพี่ดูพี่นะ
อ๋อเป็นหลวงพี่เป็นหลวงพี่
ดูดูพี่นะพี่
ได้ได้ได้มึงนี่แบบเป็นคนอะไร
ไอ้พี่นุ้ย
โอ้โห
วาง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 
ได้ได้ได้
ไม่เล่นไม่เล่นอย่างนั้นเรา
ครับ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 
กับลูกน้องเนี่ยคุณหนักใจเรื่องการแสดงอะไรไหมหนักใจ
ไม่เคยหนักใจเลยผมบอกแล้วว่าเขาสองคนนี่มีความเป็นนักแสดงแบบมาตรฐานมาก
เยี่ยม
เป็นสะเขียวได้ไหมฮะ
เป็นนักสเขียวที่ที่โอ้ย นักสเขียวพ่อมึงเหรอ ห้าบาทสิบบาทเขาก็เล่นมุกพวกเนี้ย
เดี๋ยวก็ครบร้อย
คุณนุ้ยเนี่ยนะครับผมบอกกับทุกคนที่เล่นคุณนุ้ยเนี่ยเขาก็จะสอนมุกจังหวะจากโคนแล้วมันเล่นมันสนุกมันสนุกกี่คนที่เล่นกับคุณนุ้ยเนี่ยกี่คนแล้วรู้ไหมครับ
กี่คนฮะ
ที่ตกอับ
อืม
เพราะเขาไม่ยอมฟังคุณนุ้ยสอนไงไปล้างไป
โอ้
อืม
อะไรต่างๆตกอับหมดเลย
อืม
ต้องฟังเขาบอกแล้วต้องฟังมันจะฮา
ครับผม
บูรพาบล็อกกล่องกระดาษกล่องขนม
ไอ้นี่ไม่ต้องยังไม่ต้องครับยังไม่ต้องประกาศยังไม่ได้เขาสปอนเซอร์เขาไม่เนี่ยครับ
ระดับพรีเมียมอะไรไม่ใช่
เออคุณเรื่องนุ้ยนี่ในในบทเนี่ยผมเห็นมีเล่นกับพี่โย่งด้วยเจอพี่โย่งด้วย
อ่าเป็นการหาเสียงฉากหาเสียงกำลังลงลงเลือกตั้งนายกอบจ
อ๋อ ครับก็เลย
ย่อมาจากอะไรฮะ
อบจ
เอาบนจาน ใช่ไหม
อันนี้ไม่เกี่ยวกับคำแปลเกี่ยวกับว่าเล่นกับพี่โย่งสนุกไหม
องค์การบริหารส่วนจังหวัด
อ๋อใช่ครับ
เออ
สนุกไหมเล่นกับพี่โย่งสนุกไหมฮะ
พี่โย่งนี่เขาเป็นศิลปินแห่งชาติไปแล้วผมกับพี่โย่งเนี่ยเขาจะชิงตำแหน่งกันเลยนะ
โอ้ย
คือส่งชื่อไปนะนุ้ยเชิญยิ้มแล้วก็โย่งเชิญยิ้มชิงศิลปินแห่งชาติ
อืม
อ๋อ
แต่ผมถอนตัวให้พี่โย่งไป
อ๋อ
เพราะว่าเป็นศิลปินแห่งชาติผมไปเที่ยวหมอนวดไม่ได้
โหยหาความรักความเมตตา
มันจะดูไม่ดีอ๋อ
อ่ากางเต็นท์ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้
ใช่ครับก็เลยให้พี่โยงไปก่อน
ให้พี่โย่งไปก่อน
เป็นศิลปินแห่งชาติแล้วเที่ยวกะหรี่ไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ไม่ได้ครับไปเขาเรียกไปเที่ยวสถานที่ต่างๆไม่ได้
อ๋อไป
คนเห็น
กินกะหรี่พับเพิบอะไรไม่ได้
ไปแทงสนุกก็ไม่ได้
นี่เขาก็จะเป็นปีหน้าเขาเป็นศิลปินแห่งชาติเหมือนกันชาติหน้านะชาติหน้าเป็นชาติ
ชาตินี้สิ
ชาตินี้ไม่ทันแล้ว
ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่
ตีผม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 
ตีทำไมฮะ
แต่ไม่ห้ามคุณ
เออ
ตีผมแต่ไม่ห้ามคุณ ไม่กล้าตีเขาเขารุ่นอาจารย์เรา
อ่าเชิญเชิญเชิญ